สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผมป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟครับเป็นประจำทุกวันกับมวยเด็ดป.หนุ่ยนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกจิตเมืองนนท์จัดโดยคุณสมจิตแว่นแก้วณเวทีมวยราชดำเนินมวยเริ่มแข่งขันก็ สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น.เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง Facebook Live แล้วก็ช่อง YouTube ของเวทีมวยราชดำเนินนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการครับนั่นก็คือ ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง เว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัยเว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬาเว็บที่มีเกมกีฬาพื้นบ้านมากมายต้องยกให้ ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง นะครับเล่นง่ายจ่ายจริงต้อง ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง นะครับแอดไลน์มาที่ ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง ไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่นอนนะครับไม่เสียเวลาครับเราไปดูคู่ที่หนึ่งในรายการศึกจิตเมืองนนท์ประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านอัธชัยปอเพชรไข่แก้วหรือชื่อเก่าคือเจ้าเพชรสองเมืองสอประวัติเมืองออมสินยิมนะครับ หรือนักชกจากกัมพูชานะครับเป็นมวยเขมรแข็งแกร่งแข็งแรงอาวุธหนักเตะซ้ายต่อยขวาครับเป็นมวยฝีมือบูดุดันนะครับก็มีนับมีน็อกนะครับวันนี้เจอทางด้านมวยฝีมือดีครับอย่างจันเซี่ยวกสุวรรณทัศน์หรือเจ้าเบิกฟ้าสพลกระบี่นะครับหรือขนุนทองมวยหูเอลิฟเนียซาวน่านะครับมวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านอัธชัยปอเพชรไข่แก้วนะครับก็ อาศัยความแข็งแกร่งแข็งแรงการฟิตซ้อมอยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับค่ายมวยปอเพชรไข่แก้วโดยมีคุณถาวรปอเพชรไข่แก้วนะครับเทรนเนอร์คู่ใจแล้วก็ดูแลทวนเชิงแล้วก็ train ให้วันนี้หวังมาเก็บชัยชนะนะครับฟอร์มหลังนี่ก็ไปแพ้นอกจงสนั่นลูกบุญมีมาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ไปชนะคะแนนสิงห์ดำชอโคยุฮะอิสุที่เวทีมวยธนากรสเตเดียมก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับฝีมือคู่ที่หนึ่งในรายการผมออกไปที่ทางด้านอัธชัยปอเพชรไข่แก้วนะครับส่วนคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านอเมซอนบอลมหาชัยนะครับหรือชื่อเก่าคือเจ้าเพชรรามสูรนะครับบอลมหาชัยนักชกจากเมืองโคราชนะครับเป็นมวยขวาเข่าในเหนียวแน่นปั้มปั้มรัดฟัดเวียงแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับวันนี้เจอทางด้านเพชรนำชัยเกียรติพันธมิตรชกกันที่พิกัด หนึ่งร้ ร้อยสี่ ปอนด์นะครับมวยคู่นี้ผมออกไปที่ทางด้านเพชรนำชัยเกียรติพันธมิตรนะครับหรือชื่อเก่าคือเจ้าเพชรนำชัยเดชไพศาลแฟมิลี่นะครับ มวยฝีมือดีครบเครื่องไล่แขนเก่งนอกได้ในมีครับฟอร์มล่าสุดนี้ก็ไปชนะคะแนนก้องกุลาพอเฉลิมพลที่จังหวัดมหาสารคามเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับแล้วก็ชนะน็อกพรพิมุต ที่หมูปิ้งอร่อยจุงเบยนะครับที่ชัยภูมิชนะคะแนนเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์ครับที่จังหวัดขอนแก่นครับฟอร์มหลังนี่โชว์ฟอร์มไว้สวยงามมากครับคู่ที่สองในรายการผมออกไปที่ทางด้านเพชรนำชัยเกียรติพันธมิตรนะครับจัดไปให้เสียนะครับคู่ที่สองในรายการส่วนคู่ที่สามนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านจอมเดชจิตเมืองนนท์นะครับหรือจอมเดชเกียรติเปเป้เก่านะครับนักชกจากเมืองสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็ สุราษฎร์ธานีก็ถือว่าเป็นมวยที่แข็งแกร่งแข็งแรงนะครับการฟิตซ้อมอยู่ที่จิตเมืองนนท์วันนี้เจอทางด้านจักรแดงเกียรติทรงฤทธิ์นะครับมวยตัวนี้ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติทรงฤทธิ์ชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ครับมวยคู่นี้ผมออกไปที่ทางด้านจักรแดงเกียรติทรงฤทธิ์นะครับ โดยมีเสี่ยเบนเกียรติทรงฤทธิ์นะครับเป็นคนดูแลเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็ฝึกซ้อมด้วยตัวเองครับเป็นมวยที่แข็งแกร่งแข็งแรงนะครับฟอร์มหลังนี่ก็ไปชนะน็อก ทรงโปรดตอบุสลีในยกที่สามที่ธนครสเตเดียมมานะครับ หรือว่าเป็นไฟที่แจ้งเกิดเลยก็ว่าได้ครับวันนี้เจอกันกับทางด้าน มวยฝีมือดีอย่างจอมเดชจิตเมืองนนท์ผมออกไปที่ทางด้านจักรแดงเกียรติทรงฤทธิ์นะครับวันนี้จัดไปให้เสียนะครับคู่ที่สามในรายการนะครับส่วนคู่ที่สี่ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านนาคราชออูดอุดรนะครับหรือนาคาสออลิสาครับหรือนาคาลูกบึงรัชนกหรือนาคราชมีณโยธินนะครับมาเปลี่ยนมาหลายค่ายนะครับแต่ว่าทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยมีณโยธินโดยมีพี่เฮงศักดิ์ชัยสิทธิ์ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับนักชกจากเมืองพิษณุโลกครับเป็นมวยพันแก่งเตะขาต่อยหมัดอาวุธหนักอาวุธแรงนอกได้ในมีกล้าแลกกล้าสวนครับไปยืนระยะมั่นคงกว่าครับวันนี้เจอทางด้านสายลับจิ๋ว จิตเมืองนนท์นี่ผมมองว่าทางด้านสายลับจิ๋ววันนี้ลำบากมากครับต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยแปดปอนด์ครับสายลับจิ๋วครับชื่อชื่อเดิมก็คือเชนปอเปกโกครับก็เหลือเวทีไปนานพอสมควรครับมวยคู่ที่สี่ในรายการวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านนาคราชออูดอุดรนะครับหรือเจ้านาคา มีณโยธินนะครับ นักชกจากพิษณุโลกวันนี้เอาอยู่ครับเสียอู๊ดอุดรมีอาชีพมาเรียบร้อยครับคู่ที่สี่ในรายการผมออกวิธีทางด้านนาคราชออู๊ดอุดรครับให้ไปห้าดาวจัดไปให้เสียนะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่ ห้าในรายการนะครับเป็นการกลับมาของเก่งกาจปอเป็กโก้นะครับหรือเก่งกาจสอโชคกิจชัยเก่านะครับวันนี้เจอทางด้านมวยรุ่นน้องนะครับ คุณพลเอกสชวลิตนะครับหรือคุณพลเอก สิทธิ์ดาบตีครับก็เป็นคนเดียวกันนะครับ เป็นมวยฟอร์มสดกำลังแข็งแกร่งกำลังห้าวกำลังสดครับแต่ถ้าว่า เก่งกาจปอเปโก้นี่ครับแฝดพี่จากชุมพรนี่ซ้อมที่จิตเมืองนนท์แต่ถ้าว่าหายหน้าหายตาจากวงการมวยไปประมาณเกือบสองปีได้นะครับวันนี้กลับมาในพุงพุ้ยเลยผมมองว่าวันนี้ลำบากครับสภาพร่างกายนี่เป็นรองมวยรุ่นน้องแน่นอนครับเบียดเสียดสีไปนี่ไปปลายมีแผ่วมียุบให้เห็นแน่นอนถึงฝีมือจะดีกว่าแต่สภาพร่างกายเป็นรองนี่ผมมองว่ามีเหี่ยวมียุบนะครับมวยคู่นี้นะครับคู่ที่ห้าในรายการซึ่งเป็นคู่ค้ำผมออกไปที่ทางด้านขุนพลเอกตอโยธานะครับแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับนักมวยจากเพชรบูรณ์นะครับ ก็ถือว่าเป็นมวยที่ ฟอร์มสดขึ้นมาครับล่าสุดนี้ก็ไปชนะคะแนนเพชรสาแก้วนันทิพัฒน์ขนส่งแล้วก็ เสมอกับเพชรพิฆาตจิตเมืองนนท์ครับถือว่าเก่งนะครับมวยตัวนี้คู่ที่ห้าในรายการผมออกไปที่ทางด้านคุณพลเอกต่อโยธาหรือคุณพลเอกสชวลิตนะครับจัดไปอย่าให้เสียแล้วก็มาต่อกันคู่ที่หกในรายการซึ่งเป็นคู่รองในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรหัวหินปอเพชรไข่แก้วนะครับนักชกจากพิษณุโลกนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่หัวหินนะครับประจวบคีรีขันธ์โดยมีพี่ถาวร ครับปอเพชรไข่แก้วดูแลและก็คุมเข้มเองครับเป็นมวยเตะขวาต่อยขวาเคยชนะมาครับเคยชนะเจ้าลูกขวัญนี่มาแล้ววันนี้เจอกันใหม่ผมมองว่าน่าจะเป็นหนังม้วนเก่านะครับเคยชนะลูกขวัญสจว่าวแปดริ้วที่ธนากรสเตเดียมนะครับแล้วก็ไปชนะคะแนน เพชรแปดริ้วสจวิชิตเมืองแปดริ้วที่ราชดำเนินนะครับก็ถือว่าฟอร์มกำลังสดแล้วก็ชนะคะแนนเชิงเนินเล็กต่อหลักสองครับที่ธนากรสเตเดียมวันนี้เจอลูกขวัญสจว่าวแปดริ้วอีกครั้งผมมองว่าน่าจะย้ำแค้นอีกหนึ่งครั้งนะครับคู่ที่หกในรายการวันนี้ซึ่งเป็นคู่รองผมออกไปที่ทางด้านเพชรหัวหินปอเพชรไข่แก้วห้าดาวจัดไปให้เสียนะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่เจ็ดในรายการซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์ครับวันนี้เจอทางด้านพลอยวิทยา เพชรสี่หมื่นหรือพลอยวิทยาสทโรจน์สุราชนะครับมวยคู่นี้นะครับดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์หรือเจ้าเพชรศรีนินคงชูช่วยหรือเชอรี่สิทธิ์เจ๊ปทุมครับตัวเดียวกันนะครับวันนี้เจอทางด้านพลอยวิทยาสทโรจน์สุราชหรือพลอยวิทยาเพชรสี่หมื่นนี้ผมมองว่าคู่ขี้สูสีแต่ทว่าความเป็นมวยและก็เข่าในของพลอยวิทยานี่จะดีกว่าแล้วก็เป็นมวยที่แข็งแกร่งแข็งแรงครับสดกว่าครับมวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านพลอยวิทยาเพชรสี่หมื่นนะครับนักชกจากเมืองนครศรีธรรมราชครับสูงใหญ่ยาวเข่าแหลมต่อยแรงหมัดแข็งแกร่งครับมีฮึดตลอดนะครับฟอร์มหลังนี่ก็ชนะคะแนนช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อยที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไปแพ้คะแนนประจันบานสจวิชิตเมืองแปดริ้วที่ราชดำเนินแล้วก็มาชนะคะแนนเพชรมรกตทีเด็ดเก้าสิบเก้าที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาร่างกายดีร่างกายกำลังสดร่างกายเข้าฟอร์ม top form เรียบร้อยนะครับคู่ที่เจ็ดในรายการผมออกไปที่ทางด้านพลอยวิทยาเพชรสี่หมื่นหรือพลอยวิทยาสทโรจน์สุราชให้ไปอีกห้าดาวจัดไปให้เสียนะครับขอท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ห้า จี เบ็ด หนึ่งหนึ่ง เว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัยเว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬาเว็บที่มีเกมกีฬาพื้นบ้านมากมายนะครับต้องยกให้ ห้า จี เบ็ด หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งใน YouTube ให้กับปอหนุ่ยเมืองบั้งไฟด้วยนะครับสวัสดีครับ